สวัสดีครับเพื่อนๆ และก็น้องๆทุกคนนะครับ วันนี้เราก็มาเจอกันอีกครั้งนะครับในวิดีโอการสอน AutoCAD นะครับ ตัวนี้ก็ยังคงเป็น AutoCAD สองพันสิบหก นะครับ ก็วันนี้เองนะฮะอยากจะมาเสนอในการที่จะปริ้นงานนะครับ คือจริงๆแล้วการปริ้นงานส่วนใหญ่ที่เราปริ้นใช่ไหมครับที่ผมสอนนะก็ส่วนใหญ่เองก็จะเป็นการปริ้นในส่วนของหน้ากระดาษนะครับโดยตรงนะแล้วก็มีการตั้งนะครับในส่วนของสเกลนะฮะอย่างเช่นหนึ่งต่อหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับในส่วนของกระดาษ เอ สี่ นะครับส่วนใหญ่ก็จะสั่งปริ้นจากตรงนี้ได้เลยนะครับ คือมาที่หน้ากระดาษตรงนี้แล้วก็ไปที่เครื่องปริ้นนะครับ แน่นอนนะฮะเราก็จะเซตกระดาษแต่ละแผ่นของเราว่าจะให้มันตั้งไปปริ้นที่กระดาษตัวไหนหรือว่าเอ้ยไม่ใช่เครื่องปริ้นเครื่องไหนนะครับแล้วก็ตามด้วยการควบคุมสีนะฮะส่วนใหญ่ก็จะใช้เป็น เอ แคด ซี ที บี นะครับโอเคแต่วันนี้เองนะครับอยากจะมานำเสนอในส่วนของการสั่งปริ้นงานทีละหลายๆแผ่นนะครับเข้าใจว่าเพื่อนๆหลายคนเองก็อาจจะมีปัญหาคล้ายๆกันก็คือว่ามีจำนวนไฟล์ไฟล์หรือว่าแบบฝึกหัดหรือว่าตารางหรือว่าแผ่นนะครับในส่วนของ drawing เนี่ยเยอะมากนะครับที่จะต้องปริ้นออกไปและส่วนใหญ่นะครับกรอบก็จะเหมือนกันหมดอะไรอย่างเงี้ยนะฮะซึ่งซึ่งถ้าจะมานั่งปริ้นทีละแผ่นนะครับมันก็จะเสียเวลานะครับเอาเป็นว่านะครับเราจะมาดูวิธีนะในส่วนของการสั่งปริ้นการสั่งปริ้นในลักษณะนี้เรียกว่าการสั่งปริ้นแบบ Public นะครับก่อนที่จะไปถึงตรงนั้นนะครับก็นะฮะน้องๆคนไหนนะครับสนใจที่จะเรียนในส่วนของคอร์ส private นะครับหรือว่าเพื่อนๆนะครับผู้จัดการนะอยากจะฝึกนะฮะในส่วนของการเขียนแบบโดยการใช้โปรแกรม AutoCAD แบบ Basic หรือว่าแบบเบื้องต้นนะฮะก็ติดต่อสอบถามพูดคุยกันเข้ามาได้นะครับเช็คตารางเรียนแล้วก็เวลาว่างนะครับเราไปได้เกือบนะฮะเกือบเกือบทุกจังหวัดนะครับที่ติดต่อท่านติดต่อเข้ามานะครับคือมีสอนนอกสถานที่ด้วยนะครับสอนตามบริษัทหรืออะไรต่างๆก็ว่ากันไปนะครับลองพูดคุยรายละเอียดกันเข้ามาก่อนนะครับโอเคนะฮะก็ประมาณนี้เดี๋ยวเรามาดูขั้นตอนกันนะว่าเราจะ สั่งปริ้นอย่างไร อันดับแรกนะครับ เพื่อนๆต้องเช็ค คุณสมบัติของกระดาษของเพื่อนๆก่อนนะฮะ คือเช็คอย่างนี้นะฮะ เลื่อนเมาส์มาที่ปุ่มในส่วนของกระดาษแต่ละแผ่นนี่นะครับ ตรวจสอบคลิกขวาตรงนี้นะฮะ แล้วไปที่ Page Setup เนี่ยนะครับ ไปที่ Modify ไปดูก่อนว่าเครื่องปริ้นของ เพื่อนๆที่ตั้งไว้เนี่ย มันตั้งไว้ที่เครื่องเดียวกันไหม หรือว่าตั้งไว้ที่เครื่องอื่นนะครับ เพราะว่าถ้าตั้งไว้ที่เครื่องอื่น มันจะไปออกที่เครื่องอื่น ถ้าองค์กรของเพื่อนๆมีมีหลายเครื่องนะต้องเช็คดูก่อนนะครับ ต้องเช็ค detail ตัวนี้ดูก่อนนะฮะ คือโดยส่วนใหญ่ถ้าเป็นกระดาษที่มาจากแหล่งเดียวกัน ส่วนใหญ่ก็จะเป็นเครื่องปริ้นเดียวกัน นะครับ แบบนี้นะฮะ ก็ต้องติ๊กนะฮะ ต้องต้องดูนะครับ ชื่อของเครื่องปริ้นนั้นๆด้วยนะครับ โอเคนะฮะ ประมาณนี้นะครับ ส่วนแผ่น แผ่นถัดไปหรือว่าแผ่นไหนที่เราไม่แน่ใจเราก็เข้าไปตรวจสอบก่อนนะครับ คลิกไปที่ กระดาษก่อนนะครับ คลิกขวา Page Setup นะครับ แล้วก็ไปที่ Modify เลยนะ มันก็จะโชว์เป็นเครื่องปริ้นนั้นๆอยู่ คือทั้ง สี่ แผ่นของผมเนี่ยเป็น เครื่องปริ้นแบบเดียวกันนะฮะ โอเคนะครับ ผมจะ close ไปก่อน กระดาษทั้ง สี่ แผ่นเนี่ยผมได้สอน อไปแล้วนะฮะในวิดีโอ ครั้งก่อนนะครับ โดยการใช้เป็น เอ สี่ นะครับ ไอ เอส โอ เอ สี่ หน่วยเป็นเมตรนะครับ แบบ landscape ก็คือแบบแนวนอนทั้งหมดนะฮะ แบบเดียวกันนะครับ หน่วยเป็นเมตรนะฮะ อ่ะ ทีนี้เรามาดูกันนะครับ เเวลาที่เราจะสั่งปริ้นแบบ Public นะครับ ส่วนใหญ่เราจะไปที่ในส่วนของ AutoCAD นี่นะฮะ เราไปที่ Public Publish นะครับ อ่า ติ๊กไปหนึ่งครั้งนะครับ โปรแกรมก็จะนำเรามายังหน้าต่างนี้นะครับ ในส่วนที่จะโชว์ sheet name นี่นะฮะ มันก็จะบอกว่าสามารถสั่งปริ้นได้นะครับ ทั้งหมดเลยนะฮะ ตั้งแต่ ส่วนที่อยู่ในหน้าโมเดลนะครับ ส่วนที่อยู่ในหน้าโมเดล คือในส่วนที่อยู่ในหน้าโมเดลเนี่ยเราไม่ปริ้นอยู่แล้วนะครับ คลิกขวาแล้วก็ remove ออกไปประมาณนี้นะฮะ อ่า ประมาณนี้นะครับ เสร็จแล้วนะฮะ เราก็จะตรวจสอบก่อนว่าแต่ละแต่ละตัวของเราเนี่ยมันโชว์เป็นอะไรไหมมันมันไม่ no error นะ ก็คือโอเคครบไป สมมุติสมมุติว่าอ่ะสมมุติว่า ได้รายละเอียดตรงนี้ครบแล้วนะครับ เอ่ออีกจุดจุดหนึ่งนะที่อยากอธิบายให้ฟังเฉยๆนะครับ โดยปกตินะฮะมันจะมีการตั้งเป็นอ่า ดี ดับเบิลยู format นะฮะ หรือว่า ดี ดับเบิลยู เอฟ เอ็กซ์ นะฮะ หรือว่า พี ดี เอฟ นะฮะ ส่วนใหญ่เนี่ยเราจะตั้งเป็น Plotter Name in Paper Setup นะครับ ก็คือให้มันปริ้นงานนะครับ ให้มันปริ้นงานไปยัง เครื่องปริ้นนั่นเลยโดยตรงนะครับ อันนี้ก็จะเป็น detail ของมัน ส่วนตรงนี้ไม่ต้องไปกด save มันนะฮะ ไม่จำเป็นนะฮะ เพราะว่าไฟล์นั้นๆของเพื่อนมันมีเก็บอยู่แล้ว ไม่ต้องไปแยก save อะไรต่างหากเยอะแยะมากมาย แล้วก็โดยส่วนใหญ่นะครับ เราก็จะไม่มีไม่ไม่ต้องการที่จะ save ไปเก็บไอ้ตัวนี้อยู่แล้วนะ ก็คือตั้ง ขึ้นมา เอาไฟล์มาปริ้น ออกที่ เครื่องปริ้นแล้วก็จบเลยนะฮะง่ายๆนะอันนี้จำง่ายๆนะฮะทีนี้มาดูส่วนด้านล่างบ้าง ตัวนี้ก็จะเป็น number ของชีตนั้นๆนะฮะของชีตนั้นๆนะครับ ประมาณนี้นะฮะแล้วก็ ติ๊กไว้ตรงนี้ตัวเดียวนะฮะตัวนี้ไม่ต้องไปติ๊กมันนะฮะตรงนี้จะเป็นการตีกรอบให้กับ ไฟล์ไม่ใช่ไฟล์สิตีกรอบกระดาษนะฮะอันนี้ไม่ไม่ต้องไปสนใจนะฮะติ๊กแค่ตรงนี้ตัวเดียวนะครับทีนี้อีกจุดจุดหนึ่งนะสมมุติว่าสมมุติว่านะครับ เรา ลบอ่ะสมมติว่าเราลบตัวนี้ออกไปนะฮะผม remove all นะฮะผมลบสมมติว่าผมลบไฟล์นี้ออกไปแล้วผมจะไปเปิดไฟล์ใหม่ขึ้นมาอ่ะสมมุตินะครับ ไฟล์ใหม่ที่เพื่อนๆมีอ่ะสมมติว่าอาจจะเยอะมากนะฮะอย่างเช่นอ่าผมจะให้ดูในส่วนของอ่าแบบบ้านสองชั้นนี่นะฮะอ่ะ ตัวนี้นะครับ select ไปนะครับมันก็จะมีไฟล์แบบนี้คือคือ add ไฟล์ตัวนี้ได้เลยนะฮะ add sheet ตรงนี้นะฮะ ก็คือเปิดไฟล์ตัวอื่นมาสั่งปริ้นได้ในในในไฟล์งานนั้นๆก็ได้นะครับ ประมาณนี้ นะทีนี้การคลิกขวาจากตรงนี้นะครับ มันก็จะมีตัวที่จะให้เราติ๊กได้ว่าไม่ต้องเอาในหน้าโมเดลมาให้ไม่ต้องเอาตัวที่อยู่ในหน้าโมเดลเนี่ยมาโชว์ในชีตตัวนี้อีกนะครับ ติ๊กตรงนี้ออกไปนะฮะคลิกขวาเห็นไหมฮะก็จะได้ตรงนี้ขึ้นมานะเพื่อนๆอ่า ลองดูนะครับ ส่วนผมลบตรงนี้ออกไปนะฮะผมก็ remove all อ่ะผมไป add มาใหม่นะครับ ผมเอาไฟล์งานตัวเดิมมานะ select เห็นไหมฮะ ในส่วนของไอตัวที่เป็นโมเดลที่เราไม่ต้องการมันก็จะไม่มานะครับ ก็ ประมาณนี้นะฮะก็จะไม่มีอะไรที่ต้องมามามา ติ๊กภายหลังนะครับ โอเค เดี๋ยวจะกลับไปที่ตัวนี้ก่อนนะฮะผมจะกลับไปที่ไฟล์งานเดิมของผมก่อนนะครับ ผมขอ remove ออกไปก่อนนะครับอ่ะ ก็คือผมปิดตัวนี้ออกไปก่อนนะ นะครับ เข้าไปใหม่นะครับ public นะนะครับ สมมติว่าผมติ๊กตัวนี้ออกไปก่อนนะฮะผมปิดตัวนี้ออกไปนะครับ no นะครับ public อ่ะ อ่ะทำไมไม่หายวะเนี่ย <laughs> ไม่เป็นไรนะครับ โอเค เดี๋ยวลบตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ remove ออกไปก่อนตัวนี้นะฮะ อ๋อ เฉพาะในการเปิดไฟล์จากตรงนี้นะฮะ เฉพาะในการเปิดไฟล์จากตรงนี้ โอเค นะครับ เดี๋ยวผม เอ่อ remove ตัวนี้ออกไปก่อนนะครับ ผมก็จะได้มาทั้งหมด สี่ แผ่นแบบนี้นะครับ อ่ะ มาดูกันต่อนะครับ เอ่อ โอเคนะครับ อย่างที่เราทราบกันเราตั้งค่าพวกนี้ไว้ทั้งหมดแล้วนะฮะ ก็จะมาที่ตรงนี้เลยนะครับ มากดตรง Public เลยนะฮะ อ่า ก็บอกไม่ต้องนะฮะ no เลยนะครับ สักครู่นะครับ มันก็จะสั่งปริ้นไปที่ตัวนี้ มันจะขึ้นเป็นหน้าต่างตรงนี้ขึ้นมาเสมอ นั่นหมายถึงว่าเราสามารถปิด รายละเอียดตรงนี้ไปได้เลย แล้วก็ทำงานต่อไปได้เลยจนกว่าพี่เขาจะปริ้นงานเสร็จนะฮะ ถ้าเกิดว่ามีสักร้อยสองร้อยแผ่นอะไรเงี้ย ก็ใช้เวลานานมากนะครับ เราก็ปิดออกไป ถ้าเพื่อนๆไม่ต้องการให้หน้าต่างนี้ขึ้นมาโชว์นะครับ ไม่ต้องการให้หน้าต่างนี้ขึ้นมาโชว์ ก็ติ๊กเครื่องหมายถูกจากตรงนี้แล้วกด close ออกไป เขาก็จะไม่ถามแบบนี้อีกนะครับ พอปริ้นเสร็จเขาก็จะอนุญาตให้เราปิดไปได้เลยนะครับ อันนี้ผมจะ close ออกไปก่อน นะฮะ ในขณะนี้เครื่องปริ้นของผมก็ทำการปริ้นนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้ยินเสียงบ้างนะฮะ อ่า ก็จะมีการสั่งปริ้นมาทั้งหมด สี่ แผ่น นะครับ ตาม detail ตรงนี้ ในขณะเดียวกันเราก็กลับไปเขียนแบบของเราต่อได้นะฮะ ก็รอจนกว่าเขาจะปริ้นงานเสร็จก็ปล่อยให้เขาปริ้นไป นะครับ ประมาณนี้นะครับ ง่ายๆ นะ อันนี้ก็คืออยู่ในส่วนของการสั่งปริ้นงาน A อะไรก็เหมือนกันนะฮะ A อะไรก็เหมือนกัน ถ้าเพื่อนๆมีก็สั่งปริ้นได้เลย นะครับ ประมาณนี้ นะฮะ โอเคนะครับ อันนี้คือการสั่งปริ้นงานในส่วนของ เอ่อ AutoCAD นะครับ ก็ ขอบคุณนะครับเพื่อนๆที่ติดตามรับชมในส่วนของ คลิปวิดีโอต่างๆที่ผมส่งออกไปนะครับ ก็ ไม่ว่าจะเป็นสมาชิกที่อยู่ในส่วนของกลุ่มอาชีวะไทยนะครับ กลุ่ม cad and SketchUp หรือว่ากลุ่มเรียนรู้ AutoCAD เบื้องต้นประเทศไทยนะที่อยู่ในส่วนของ Google Plus นะครับ ก็ขอบคุณสมาชิกทุกคนนะครับ เหมือนเดิมนะครับ ท่านใดสนใจจะสั่งซื้อวิดีโอนะครับ การเรียนในส่วนของ Basic พื้นฐาน AutoCAD สองพันสิบสี่ หรือ สองพันสิบหก ก็ยังคงสามารถสั่งซื้อได้นะครับ เป็นวิดีโอพื้นฐานมีทั้งหมด สิบบทนะครับ รวมถึงแบบฝึกหัดนั้นๆ ตามที่หน้างานของเพื่อนๆใช้งานเช่นงานระบบงาน piping นะฮะ งาน Mechanical พวก สถาปัตย์ด้วยอะไรประมาณนี้ก็ ลองพิจารณาดูและก็ติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ ขอบคุณทุกคนนะฮะ ขอจบวิดีโอการสอนแต่เพียงเท่านี้ สวัสดีครับ